ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับชาวต่างชาติช่วยกันนำตัวนักท่องเที่ยวชายชาวเบลเยียมค่ะขึ้นมาจากน้ำตกบ้านหมอแปงตำบลแม่นาเติงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนส่งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาเติงนำส่งโรงพยาบาลหลังประสบอุบัติเหตุลื่นตกหน้าผาน้ำลื่นตกจากหน้าผาทำให้อาการสาหัสกระดูกสันหลังหักจากการสอบถามผู้บาดเจ็บ ได้เช่ารถจักรยานยนต์เดินทางไปเที่ยวน้ำตกหมอแปงแต่ขณะเดินได้ลื่นไถลตกลงมาพื้นได้รับบาดเจ็บบริเวณหลังจึงร้องขอความช่วยเหลือก่อนที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมารับการรักษาที่โรงพยาบาลปาย โดยผลการเอ็กซเรย์พบว่ากระดูกสันหลังแตกหักจึงได้เคลื่อนย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพจังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝากเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะให้ระมัดระวังในการเดินแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติโดยเฉพาะน้ำตก โดยควรไปกับเพื่อนเสมอจะได้ช่วยกันดูแลหากเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นมาค่ะ